บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ คำที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ดถึงสี่ร้อย ทรมาน ทรวง ทรัพย์ ทรามวัย ทรุด ทฤษฎี ท่วงทำนอง ทวีป ทอดพระเนตร ท้อแท้ ทะนาน ทะนุถนอม ทะยาน ทะเลชุบศร ทั้งปวง ทัดเทียม ทันสมัย ทัพพี ทัศนศิลป์ ธารทัศน์